สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เป็นเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความรักของชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูจะเป็นอย่างไรนะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเรื่องของความรักในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ของชาวธาตุไฟคะ โอ้ อันนี้อยากออก ว้าว Four of Cups อยู่ในเรื่องของการต้องเลือกเนาะ รู้สึกว่าคุณช่วงนี้อาจจะ มันอาจจะโสดแล้วรู้สึกว่ามันมีคนเข้ามาเยอะนะ หรือไม่ก็คุณเนื้อหอมอะค่ะ มีคนเข้ามาเยอะอยู่ แต่คุณอาจจะไม่เลือก ไม่เลือกใครเลย เพราะความที่คุณอาจจะ เบื่อหน่ายหรือความรู้สึกมันอึนๆ รู้สึกไม่ค่อยสดใสในช่วงนี้เนาะ หรือไม่ก็มีเข้ามาให้คุณเลือกจนคุณรู้สึกว่ามันเลือกไม่ถูก หรือไม่ก็มันไม่มีใครตรงใจตรงความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ก็ได้ โดดเด่นขึ้นมา โดดเด่นก็คือค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ หรือจะมีจุดเปลี่ยนในเรื่องของความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ Three of Cups การได้ข่าวดีในเรื่องของความรัก การได้เฉลิมฉลองจะเกิดขึ้น ความรักดูแฮปปี้นะคะ สำหรับบางคนเนาะ ความรักดูดีมากๆ 3ถ้วยขึ้นมา อาจจะหมายถึงการถูกขอแต่งงานแบบนั้นก็ได้นะคะ Nine of Wands ว้าว สวยมากๆ ก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะถูกกระตุ้น หรือจะมีคนเข้ามาช่วงนี้นะคะ โดดเด่นมากๆก็จะเป็นชาวธาตุไฟ หรือชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะเข้ามาในช่วงนี้ คุณดูมีอารมณ์ที่รู้สึกว่า อยากจะพักผ่อนหรือรู้สึกว่ามันมีคนเข้ามาแต่มันไม่ถูกใจ The Hangman อู้บางคนก็โสดยาวนานมากๆ เหมือนคุณกระตือรือร้นในเรื่องของงานมากๆเนาะ แล้วก็ทำแต่งานไม่ค่อยเจอใคร ไปทำงานแล้วก็กลับบ้านอะไรแบบนั้น Five of Cups บางท่านก็อาจจะหมายถึง เจอแต่ปัญหาเนาะ พอมีความรักก็เจอแต่ปัญหา เจอแต่คนที่บั่นทอน หรือเป็นคนที่ เหมือนกับมีความรักก็ไม่ค่อยสมหวังอะ ชาวธาตุไฟอะ Three of Pentacles King of Pentacles การได้ดังใจ มีโอกาสที่คุณจะได้พูดคุยถึง เรื่องของการ มีความสัมพันธ์ที่เติบโตก็ได้ในบางท่านนะคะ ดูความรักจะพุ่งตรงมา หรือช่วงนี้คุณดู ว้าว Two of Cups ได้สมดังใจ มีความรักที่สมหวัง มีเกณฑ์ที่ความรักจะดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้หรือถ้าก่อนหน้านี้คนโสด อ่านคนโสดก่อนนะคะ คนโสดก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหาหรือโสดมายาวนาน ทำแต่งานไม่ดูใครเลย <laughs> ไม่เปิดตัว หรือไม่เอาตัวเองออกมาจากสังคม วงกว้างมากขึ้นน่ะ คุณก็เลยแบบ ยังอยู่กับตัวเอง ยังโสดยาวนาน คุณเป็นคนที่ทำอะไรอย่างจริงจัง เป็นคนที่ หนักแน่นนะคะ ถ้ามีความรักคุณจะหนักแน่นมากๆ เป็นคนที่ชอบพูด ชอบเจรจา ชอบคุย แต่อาจจะ คุยในแค่เนื้องานน่ะ เหมือนคุณถ้าคบใครคุณก็จะคุยแค่ในส่วนของงาน แล้วมันไม่ เติบโตไปทางความรักอะไรแบบนั้น ความรักมันก็เลยไม่ค่อยสมหวังเนาะ ก็เหมือนกับคุณ เหมือนกับพูดไม่ค่อยเก่งอะ แต่ กระทำให้เห็น หรือไม่ก็บางคนอาจจะหมายถึง คุณอาจจะ ตึกตองนานไปหน่อย คิดช้าไปหน่อย มีคนมาปาดหน้าเค้กคุณไป ความรักคนอื่นก็คว้าไปอะไรแบบนั้น คือคุณแบบ ถ้าถูกใจใครแล้วคุณก็จะคิดนาน แล้วก็ ไม่คืบหน้าในความรักอะค่ะ มันก็เลยทำให้คุณโสดจนถึงทุกวันนี้ก็ได้ในบางคนเนาะ ก็มีโอกาสที่ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ คนโสดจะถูกกระตุ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางบ่อยขึ้น ได้พบปะวงสังคม ได้เข้าสังคม มีเกณฑ์ได้พบได้เจอจากการไปสัมมนา การเดินทาง เพื่อในเรื่องของงานก็ได้ มันก็มีเกณฑ์เหมือนกับ ฟ้านำทาง หรือความรักของคุณจะเจอกับคนที่ถูกใจ หรือเป็นคู่แท้ หรือเป็นคนที่อาจจะมีตำหนิหน่อย เป็นคนที่ ผ่านเรื่องราวความรักที่ผิดหวังมาก็ได้ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแบบนั้นก็ได้ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอนะคะ มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ถึงขั้นแบบ เป็นคู่แท้ให้คุณก็ได้ สองถ้วยขึ้นมา เป็น Destiny ก็ได้ค่ะ เป็นสิ่งที่คุณรอมานาน มีโอกาสที่จะเติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ 3ถ้วยขึ้นมา บางท่านก็เจอกันจากการ คบเพื่อนหรือเพื่อนพามาอะไรแบบนั้น แล้วก็โดดเด่นมากๆก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร คนโสด ว้าว ต้องคบนานๆนะคะ หรือไม่ก็ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาแอบชอบคุณก็ได้ คนโสดนะคะ ล่องลอย คนคนนี้ น่าจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่เขา เหมือนกับ ต้องการ คอยดูชีวิตของคุณ หรือไม่ก็มี เหมือนเขาวาดฝันไว้ว่าอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณอะไรประมาณนี้ หาสมดุล สองเหรียญขึ้นมา คนคนนี้เป็นคนที่ หาเงินเก่ง หรือไม่ก็เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนเก่าๆ เป็นเพื่อนเก่า หรือเป็นคนที่เคยรักกันมาก่อนหน้านี้ก็ได้ แบบอาจจะไม่ได้เจอกันนานแล้ว แล้วกลับมาเจอกันแบบนี้ก็ได้ ดูเขาสนใจคุณมานานแล้วเนาะ แอบรักแอบชอบคุณ เป็นคนที่อาจจะเป็น เพื่อนสมัยเด็กก็ได้ ที่กลับมาเจอกันอีก เขาก็ยังรักคุณอยู่ เขายังแอบปลื้มคุณอยู่อะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็น ช่วงเวลาที่เขาเคยช่วยเหลือคุณ หรือไม่ก็ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะโฟกัสที่คุณคนเดียว เขาอาจจะเคยมีใครมาหลายๆคน หรือเป็นคนที่เคยแอบหวังเล็กๆ ว่าอยากจะมีคุณเป็นคู่ชีวิต หรือเคย รู้สึกดีๆกับคุณก่อนหน้านี้ แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ คุณอาจจะเมินเฉย อาจจะเป็นคนในที่ทำงาน อาจจะเป็นเพื่อนเก่า หรือเป็นคนที่เคยรู้สึกดีๆกันมาก่อนหน้านี้นานแล้วก็ได้ ก็มีโอกาสที่คนคนนี้จะวนกลับมาในความสัมพันธ์ เขาดูทุ่มเทมากๆ ความสัมพันธ์ดูเติบโต มีโอกาสที่คุณจะสานสัมพันธ์ต่อ เขาดูทุ่มเทให้ความรักให้ เหมือนกับ เป็นคนที่แบบสอดส่องดูตลอดว่าคุณทำอะไร ดูเขาสนใจคุณมากๆ อาจจะเป็นคนที่แอบรักคุณมานานแล้วก็ได้ แต่เขาไม่มีความกล้าก็ได้ ก็เป็นช่วงนี้เป็นจังหวะนี้ก็ได้ ที่เขารู้สึกว่าเขา ไม่ไหวแล้วต้องบอกต้อง เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ อาจจะเข้ามาทางเพื่อน หรืออาจจะมาทางในเรื่องของงาน เข้ามาตีสนิทคุณแบบเนียนๆอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะ พบรัก ได้สานสัมพันธ์ ก็มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันต่อในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันจะไปต่อได้อย่างสวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรัก ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร ความรักของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวธาตุไฟนะคะ ดูเหมือนว่าคุณก็พยายามเนาะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ แล้วก็อดทน ถึงจะเจอปัญหาที่หนักมากๆ แต่ก็อดทน พยายามต่อสู้ พยายามที่จะสู้เพื่อความรักครั้งนี้ พยายามพูด พยายามคุยหรือหาข้อยุติ ที่เคยมีปัญหาอะไรกันก่อนหน้านี้ก็ได้ในบางท่านเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องของความทุกข์ เรื่องของคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยกับความรักของคุณทั้งคู่ก็ได้ หรืออาจจะเวลาไม่ตรงกัน มันมีปัญหาที่มันเข้ามาให้คุณต้องได้เคลียร์ ก็มีเกณฑ์นะคะที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตของคุณ หลุดออกจากปัญหาต่างๆ จบสิ้นปัญหาต่างๆ ถ้าไม่จบจากเลิกลาก็มีโอกาสที่จะเคลียร์กันได้แบบรู้เรื่อง แต่ว่าอาจจะสูญเสียความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือบางท่านอาจจะจบจากเลิกลากันไป เพราะจุดเปลี่ยนมันขึ้นมา คุณจะเหมือนกับ สูญเสียบางสิ่งบางอย่าง หรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่า มันไปต่อลำบาก เพราะคุณอาจจะเจอกับสภาพของ เจอความจริงบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อาจจะมือที่สาม อาจจะเป็นคนที่เข้ามาแทรกระหว่างคุณกับเขา หรือคนคนนี้อาจจะ มีคนอื่น เขาก็เลยไม่ชัดเจนกับคุณอะไรแบบนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไปเจอกับคนใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม เป็นคนที่รักคุณมากๆ เป็นคู่แท้ได้นะคะ สองถ้วยขึ้นมา เดี๋ยวเราดูต่อแล้วเป็นยังไงอีกคะ ความรักของคุณ คุณจะมีอิสระ คุณจะเป็นตัวของตัวเอง ความรักครั้งนี้จะทำให้คุณเติบโต แล้วก็คุณจะแข็งแกร่งมากๆ มันมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆที่จะดึงความรู้สึก ความมั่นใจของคุณกลับคืนมา การเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ดูคุณเข้มแข็งมากขึ้น จากบททดสอบที่คุณเจอมาเนาะ เมื่อคุณก้าวต่อกับ ชีวิตของคุณเลือกทางเส้นใหม่ ก็มีโอกาสได้เจอคนใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม มีโอกาสได้เจอจากการ เข้าสังคม เจอจากเพื่อน จากการ ไปเฉลิมฉลองแบบนั้นก็ได้ หรือบางท่านก็ จะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงาน การเฉลิมฉลอง หมายถึงว่าคุณอาจจะได้ เจอกับความรักใหม่ที่มีความสุขมากกว่าเดิม การถูกขอแต่งงาน หรือไม่ก็ โอ้ คนคนนี้จะเอาใจใส่คุณมากๆ รักคุณมากๆ โดดเด่นก็คือชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูด้วยกัน หรือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม ก็มีโอกาสที่จะเป็นเส้นทางเส้นใหม่ที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆ คนคนนี้จะให้เกียรติคุณมากๆ มีโอกาสที่จะผูกสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นครอบครัว มีชีวิตในเรื่องของการแต่งงาน ถูกขอแต่งงานอะไรแบบนั้นก็ได้ หรือถ้าคุณผ่านเรื่องราวของความรักที่มัน เคลียร์กันได้ ไปต่อกันได้สำหรับคนที่ไม่ได้ มีเรื่องของบุคคลที่3ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เคลียร์ปัญหากันจบ แต่มันก็ไปต่อลำบากเหมือนกันเนาะเพราะว่า5ถ้วยมันขึ้นมา คุณเจ็บปวดมาเยอะโดน หักหลังมาเยอะหรือ คุณให้โอกาสมาเยอะจนคุณรู้สึกมันไม่มี ความรักที่มันจะทำให้คุณฟื้นใจได้ ก็ยังมีโอกาสที่มันจะได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ได้เจอเส้นทางเส้นใหม่ หรือไม่บางท่านก็อาจจะ มองไปในเรื่องของการ เข้าหาเพื่อนฝูง ปลดปล่อยตัวเอง แล้วก็ทำตัวเองให้มีความสุข ก็จะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณ มีโอกาสเป็น Destiny ความรักแท้แบบนั้นเลยก็ได้นะคะ ความรักของคน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณจะได้เจอสิ่งใหม่ที่มีความ สุขมากกว่าเดิม ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่เป็นอย่างไร จากหน้าไพ่นะคะ คุณน่าจะมีเรื่องอะไรที่มัน คาราคาซังกันเนาะเป็นเรื่องเป็นปัญหาที่มันยาวนานเป็นปัญหาเรื้อรัง คุยกันไม่เคยจบ ปัญหาที่จะต้องแบบ เหมือนกับชอบเอาชนะกันหรือเปล่ามีอีโก้อัตตาอีกคนนึงก็ไม่ค่อยยอมรับผิดหรืออีกคนนึงก็ ดันทุลัง เหมือนกับว่า อีกคนนึงนิ่งอีกคนนึงก็ พูดไม่หยุดหรือว่ากระทำไม่หยุดอะไรแบบนั้นคือ ดูมันไปกันคนละแนวเนาะ หรือไม่ก็คุณอาจจะคบกันมานานแล้วรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วก็เหมือนกับ มันเป็นเรื่องของความรักที่มันจืดชืดก็ได้ ดูคุยกันแบบก็เป็นเรื่องปกติหรือไม่ก็แบบโมเมนต์ของความรักที่มันหวานแหววมันไม่มีเนาะ ก็ช่วงนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะทำให้คุณกลับมามีความรักที่สดใสได้อาจจะช่วงนี้ได้เดินทางด้วยกันหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการไปเฉลิมฉลองไปดินเนอร์ใต้แสงจันทร์อะไรแบบนั้นมันดูมีความสุขมากขึ้นความรักมันดูมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีเกณฑ์มากๆที่ความรักมันจะค่อยๆดีขึ้นอะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันเป็นแบบความรักที่มันจืดชืดมันก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ การแบบ เหมือนกับ ปัญหาที่มันคาราคาซัง เรื้อรังยาวนานมันก็จะค่อยๆดีขึ้น มันเหมือนจะถูกแก้ไขอะค่ะ แล้วก็บางท่านก็ พ้นเคราะห์ เคราะห์กรรมของความรักเนาะ บางท่านก็หลุดออกมาจากปัญหา อะไรที่มันเคยเป็นปัญหาหรือปล่อยผ่านก็ได้ ในบางคนก็อาจจะปล่อยผ่านชีวิตที่รู้สึกมันดาว รู้สึกมันเบื่อหน่ายกับความรัก ที่ผิดหวังหรือคำพูดต่างๆ มัน เหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่องเนาะ คุณอาจจะปล่อยผ่าน ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ถึงจะพูดกันน้อยลง แต่ก็มีบรรยากาศของ ความชื่นมื่นมากขึ้นน่ะ เหมือนกับไม่ค่อยเถียงกันเท่าไหร่เนาะ แล้วก็โชคชะตาขึ้นมา ก็มีเกณฑ์ที่ความรักจะไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ ครอบครัวบางท่านก็อาจจะไปเที่ยวไปเดินทาง เหมือนคุณจะฟื้นฟูความรู้สึกเก่าๆกลับมา ความรู้สึกมีความสุข มีความรักร่วมกัน หรือบางคนอาจจะหมายถึง จะมี บุตรบริวารลูกหลานเพิ่มอะไรแบบนี้ นวัตกรรมเป็นช่วงที่คุณจะได้เคลียร์ จะได้คุย จะได้พูดถึงเรื่องราวดีๆ เรื่องราวความหลังต่างๆ หรือเป็นช่วงที่ โชคชะตาความรักของคุณมันกำลังเติบโต มีความ การได้พูดได้คุย การได้บอกความในใจ หรือ เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุข มากขึ้น เหมือนกับมันจะค่อยๆเติบโต อะไรที่มันตึงมันเครียดก่อนหน้านี้มันก็จะค่อยๆเป็นแบบจุดเปลี่ยนเนาะที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ อาจจะ พูดคำหวานกันมากขึ้น ทำตัวที่ ไม่มีอีโก้อัตตาให้กันมากขึ้น หรืออาจจะเป็นการเดินทางที่จะมีในช่วงนี้ คุณอาจจะเดินทางด้วยกัน ได้พูดได้คุยกันมากขึ้น ตัวติดกันมากขึ้น มีเรื่องของการได้เฉลิมฉลองเข้ามา หรือคุณอาจจะไปงานมงคลใครก็ได้ ในเรื่องของการเฉลิมฉลอง แบบนั้นก็ได้ เหมือนความสัมพันธ์ของคุณมันจะค่อยๆดีขึ้น ถ้ามันเคยตึงเคยเครียดกันก่อนหน้านี้ก็ตอนนี้อาจจะเป็นการปรับความเข้าใจเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะทำให้ความรักของคุณมัน หลุดออกจากความกังวลใจวิตกกังวลหรือความรู้สึกผิดหวัง หรืออะไรที่มันเคย รู้สึกแย่ๆก่อนหน้านี้มันจะค่อยๆดีขึ้นจิตใจของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นความรักก็จะกลับมาดีขึ้นนะคะ ถึงจะไม่ค่อยคุยกันแต่คุณจะรู้ด้วย รู้ด้วยความรู้สึก ว่าคุณก็ยังขาดกันไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณเป็น Destiny ความรักที่เป็นคู่แท้ ก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีการได้คุยได้ สังสรรค์หรือ ไปดินเนอร์ก็ได้ดินเนอร์ใต้แสงจันทร์อะไรแบบนั้นความสุขมีเข้ามามากขึ้นค่ะเป็นเดือนของความสุขจริงๆเดือนของความรักนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขก็ได้ในบางคนนะคะเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปโดยรวมแล้ว ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร การผจญภัยมีเกณฑ์ได้เดินทางร่วมกันนะคะ แล้วก็ลงทุนลงแรงช่วงนี้ก็อาจจะ มีในเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ดูทุ่มเทใจให้กันและกันมากขึ้น หรือ ตอบสนองในทิศทางที่ดีในเรื่องของความรัก เอาอกเอาใจกันมากขึ้น ดูหัวใจแช่มชื่น มีความอบอุ่นมากขึ้น โอ้ความสุขจะมีเข้ามาเป็นเดือนของความสุขจริงๆค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่จะเติบโตในเรื่องของความรัก การมีความรัก การถูกรักอะไรแบบนั้นจะเกิดขึ้น เหมือนเป็นเดือนที่ชาวธาตุไฟจะสุขสมหวังมากขึ้นนะคะ ถ้าไม่ใช่ คู่แท้จริงๆ คุณจะ เหมือนกับจะถูกผลักดันจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือจะ จบไปโดยปริยาย อะไรที่มันเป็นคู่แท้จะดึงดูดเข้ามา เหมือนกับว่าชะตาของคุณโชคชะตาของคุณนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคู่แท้ของคุณเขาจะยังอยู่ใน ดวงชะตาในชีวิตของคุณ มันคือโชคชะตา The Death ขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงที่จะไม่เหมือนเดิม บางท่านก็อาจจะเลิกลากันไป เจอคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้คุณชีวิตของคุณมันเติบโต มีความมั่นคง มีความรัก มีครอบครัวที่มีความสุขอะไรแบบนั้น เหมือนกับหมดวิบากกรรมในเรื่องของความรักเนาะ แต่สำหรับคนที่ รักกันแต่อาจจะมีปัญหาที่มัน ไม่เคลียร์ไม่จบก็มีโอกาสที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนที่มันจะจบ ความรู้สึกแย่ๆ แล้วก็เกิด ความรู้สึกดีๆร่วมกัน มีเกณฑ์ที่มันจะเติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้น หรืออาจจะมีลูกมี คนที่จะเข้ามาสานก็ได้ เข้ามาประสานความสัมพันธ์ของคุณที่มันจะฟื้นตัวมี ความเติบโตในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ความรัก มันเติบโตมากขึ้น บางท่านก็จะได้เจอคนที่อยู่แดนไกล หรือบางท่านที่อยู่ไกลกันก็ช่วงนี้จะได้กลับมาเจอกัน เป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะมีความอิ่มเอมใจ มีความรักที่บริบูรณ์ มีความรักที่มีความสุขมากๆ เป็นเดือนที่จะ มีความสุขจริงๆค่ะ เดือนแห่งความรัก ความรักของคุณจะฟื้นฟู ฟื้นตัว แล้วก็ บางท่านก็ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความรักที่อุดมสมบูรณ์ หมายถึงอาจจะมีลูก มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนั้นนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่ความรักของคุณมันจะอบอุ่นมากๆ การเติบโต เหมือนทุ่มใจให้กันมากขึ้น บางท่านก็ช่วงนี้ตัวติดกันเนาะ การเดินทางอะไรแบบนี้จะเกิดขึ้น เดินทางด้วยความรัก เดินทางด้วยเรื่องของ ไปทำงานร่วมกัน หรือทำอะไรร่วมกันมันจะบ่อยขึ้นนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นความรักที่มีความสุขมากๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนของความรักนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ ก็ขอให้ความรักของคุณเจอแต่ความรักที่ สุขสมหวังนะคะ ในทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ ขอให้เจอกับโชคดีข่าวดี เพราะว่ามีเกณฑ์ที่ คู่แท้จะนำความโชคดีในเรื่องของรายได้ การมีเงินทองที่จะเพิ่มพูนขึ้นนะคะ เหมือนเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคอะค่ะ ยิ่งคบกันยิ่งรวยยิ่งเติบโต การงานยิ่งเติบโตอะไรแบบนั้นค่ะ เหมือนกับจะเสริมกันในเรื่องของดวงคู่แท้ค่ะ จะเสริมกันค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ thanks หมอหนิงมา แล้วก็การ กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ